สวัสดีค่ะนักศึกษา
สวัสดีค่ะ
สบายดีกันไหมคะหยุดเรียนไปหนึ่งอาทิตย์
สบายดีค่ะ
พากันทานข้าวหรือยัง
ทานแล้วค่ะ
วันนี้คิดว่ามาครบไหมคะ
น่าจะมีครบค่ะอาจารย์
ขาดใครไปหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่ทราบค่ะ
งั้นอาจารย์ขอเช็คชื่อนะ นางสาววิภาดา
มาค่ะ
นางสาวอมรา
มาค่ะ
นางสาวสุทธิมา
มาค่ะ
นางสาวนาเดีย
มาค่ะ
นางสาวอินทิรา
มาค่ะ
นางสาวสบายทิพย์มาค่ะ นางสาวอุสา
ไม่มา ไม่มาค่ะ
นางสาวปิยาพร
ไม่มาค่ะ
นักศึกษาพอรู้ไหมคะเพื่อนๆไปไหนกัน
ไม่รู้ค่ะ
เพื่อนๆได้แจ้งไหมว่าจะไปไหน
ไม่ได้แจ้งค่ะ
โอเค วันนี้อาจารย์จะมาสอนวิชาจริยธรรม และการพัฒนาตนเองนะคะ อาจารย์ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือหัวข้อจริยธรรมและการพัฒนาตนเองค่ะ
แก วันนี้เราเรียนวิชาอะไรวะ
อะไรวะจรรยาบรรณจรรยาบรรณไม่รู้
หรอเขาโหดไหมวะ
ก็ไม่นะง่าย
หรอ เราเรียนกี่โมงวะกูลืม
ๆสิบโมงปะแต่ตอนนี้กี่โมง
ดูเวลาดิ
ช่างเหอะเรามีตังค์ทำอะไรก็ได้ปะ
สิบสามนาทีเองไม่เป็นไร แกก็ไม่แจ้งแล้วหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอนตังค์ให้มันไหมล่ะเดี๋ยวแต่งหน้าก่อนแป๊บนึง
ไม่ยากหรอก
มึงพอยังกูจะไปเข้าห้องน้ำนะ โอเค
เสร็จยัง ไป ไป เป๊ะยัง
ไป มึงสายแล้วกระเป๋า แก ไหนหน้าเราเป๊ะยังวะ
เป๊ะแล้วว่า
อุ้ยปากแดงไหม
แดงสวย
ปากไม่แดงไม่มีแรงเรียนเหรอ
ก็ไม่ได้แพง
ขออนุญาตค่ะอาจารย์ มา ไม่ใช่ที่แก
เราขอนั่งตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้สกปรกมอมแมม
เราขอนั่งด้วยนะ
ได้กับน้องก็ได้
อุตสาและปิยาพรไปไหนมาคะทำไมมาสาย
ไปเข้าห้องน้ำค่ะอาจารย์
รู้ไหมคะว่าวันนี้เรียนกี่โมง
ไม่รู้ค่ะ
น่าจะสิบโมงนะคะ
แล้วพวกเธอขาดกี่ครั้งแล้วคะ
ไม่ทราบค่ะ
เหลืออีกหนึ่งครั้งนะคะ อาจารย์จะอนุโลมให้ ถ้าขาดอีกหนึ่งครั้งอาจารย์จะไม่ให้สอบนะคะ
ค่ะ
ค่ะงั้นอาจารย์จะขึ้นหัวข้อแล้วนะคะ นักศึกษาพอรู้ไหมคะว่าจริยธรรมหมายถึงอะไร
ไม่รู้ค่ะ
มีใครพอบอกอาจารย์ได้ไหม อ่ะถ้าไม่มี อาจารย์จะบอกให้นะคะจริยธรรมนะคะหมายถึง ปรัชญาคุณธรรมเป็นสาขาหนึ่งของปรัชญาที่ประกอบด้วยการจัดระบบ ปกป้องและแนะนำแนวคิดของการกระทำที่ถูกหรือผิดในมุมมองของจริยศาสตร์นะคะแล้วรู้ไหมคะว่าตามแนวคิดทางพุทธศาสตร์การพัฒนาตนเองคืออะไร
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะตามแนวคิดทางพุทธศาสตร์นะคะการพัฒนาตนเองเป็นการเรียนรู้และการปฏิบัติเพื่อไปสู่ความพอดีหรือการมีดุลยภาพของชีวิตนะคะ และการพัฒนาตนเองตามแนวพุทธศาสตร์จะประกอบด้วยสาระสำคัญสามประการนะคะนักศึกษาจะประกอบไปด้วยธรรมะสิกขาและภาวนาการศึกษาส่วนภาวนานะคะคำนี้ตรงกับคำว่าพัฒนาซึ่งประกอบไปด้วยกายภาวนาศีลภาวนาและปัญญาภาวนาเทียบได้กับการพัฒนาทางกายพัฒนาทางสังคมพัฒนาทางอารมณ์และพัฒนาทางสติปัญญา อ่านักศึกษาคนไหนมีคำถามไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีงั้นไว้เจอกันคาบหน้านะคะคาบนี้พอแค่นี้ค่ะพอแค่นี้ค่ะนักศึกษา
ขอบคุณค่ะ
ไอ้แกเราเลิกเรียนแล้วเราไปช้อปปิ้งกันปะ
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไงพลาซ่าแถวๆนี้ไงไปเปล่า
เฮ้ยไปดิ
อืม
มีอะไรออกใหม่ไหม
กระเป๋าปะพอดีวันนี้อ่ะพ่อฉันอ่ะโอนตังค์มาให้ใช้เหลือๆเลยอะแก
แบ่งด้วยดิ
เอาดิไปเปล่า
ไปดิ
เราขอไปด้วยหน่อย
สภาพแบบนี้เหรอจะไปกับพวกเราอ่ะ
เอาเราเป็นเพื่อนกันนะ
ใครเป็นเพื่อนแกอ่ะ
ขอไปด้วยหน่อย
ไม่ได้
ถามก่อนว่าได้ตังค์มากี่บาทมาเรียนอ่ะ
แม่เราให้วันละห้าสิบบาทเอง
โอ้โห ห้าสิบบาทเศษตังค์ เศษสตังค์
เราไปด้วยนะ
ไม่ได้
จนอ่ะ
นี่จนแล้วจน ให้เพื่อนไปด้วยสิยังไงก็เพื่อนกันสงสารเพื่อนหน่อยใช่ใช่แกพาเพื่อนไปด้วยดิ นิสัยไม่ดีเลยอย่าไปว่าเพื่อนเลย
เหมือนกันก็เถอะ
จะไปกับพวกเราก็ได้
ไปไปด้วยกันนั่นแหละ
เฮ้ยแก
ว่าไง
ผู้ชายทักมาว่ะ
ไหนดูหน่อยดิ หล่อไหมอ่ะ
หล่อป่ะ
ไหน เฮ้ยได้แกมันได้มันเลิศแกเลิศอืม
มึงว่าเขาจะรวยป่ะ
รวยแหละกูว่าโปรไฟล์ดี
อุ้ยอะไรอ่ะ
อาจารย์ทักมาว่ะแก
ว่า
เรียกพบเราอ่ะมีปัญหาอีกแหละ
อะไรวะ ไปเถอะ
ขออนุญาตค่ะอาจารย์
ค่ะนักศึกษา เชิญนั่งค่ะ
อาจารย์มีอะไรหรือเปล่า
อาทิตย์หน้าจะสอบกลางภาคแล้วนะคะ
ค่ะ
คะแนนของพวกเธอได้น้อยมากไม่มาเรียน และแถมขาดเรียนเยอะด้วย คะแนนสอบของที่เก็บคะแนนที่อาจารย์ให้ทดสอบก็ได้น้อย ทำงานก็ไม่ค่อยส่งงาน พวกเธออยากได้คะแนนเก็บเท่าเพื่อนไหมคะ
ต้องทำไงคะอาจารย์
อาจารย์จะให้โอกาสพวกเธอไปถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับการทำความดีหรือการพัฒนาตนเอง มาส่งอาจารย์ และอาจารย์จะประเมินอีกรอบและอาจารย์จะให้คะแนนค่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มึงว่าปะยากปะมึงว่า
เออ มีแต่ปัญหา
น้องอาจารย์อะไรก็ไม่รู้ แล้วพวกนั้นล่ะ ได้ทำอะไรหรือเปล่า
เห็นมีปัญหาอะไรเลยได้คะแนนเดียวหรอวะ
เนาะ
เก่งทำไมเราก็ไม่ทำอะไร
ขี้เกียจอ่ะจ้างดีปะ
เออไปถามปะไม่ได้ดิมันเป็นรูปเรา ตัดไปปะตัดไป ถ้าไปคิดกันไปช้อปปิ้งกูอ่ะ อะไรดีวะ
ไม่รู้ดิ
ไป
สวัสดีแก
ทำไมอ่ะ
เราทำงาน
แกช่วยอะไรเราอย่างหนึ่งได้ปะ
ให้เราช่วยอะไร
ทำงานให้เราหน่อยดิ
ทำไมพวกเธอไม่ทำเองล่ะ
แต่ว่าเพื่อนเราไม่ได้ให้ทำฟรีๆนะเว้ย ไหนๆแกก็ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
ถ้าเกิดว่าอาจารย์รู้อาจารย์ก็จะหักคะแนนพวกเธอนะ เราทำให้พวกแกไม่ได้หรอก ถ้าอาจารย์รู้เดี๋ยวอาจารย์จะว่าพวกแกอีก
แกไม่พูด พวกเราไม่พูดแล้วอาจารย์จะรู้ได้ยังไงล่ะ
งานของพวกเธอพวกเธอก็ต้องทำเอง
แค่นี้ทำให้ไม่ได้หรอ
เราไม่ทำให้พวกเธอหรอก
ทำไมถึงทำไม่ได้
เราไม่โดนเราไม่อยากโดนอาจารย์ดุ
แต่เพื่อนเรามีตังค์นะเว้ย
มีเงินอ่ะเธอเธอก็เก็บไว้ใช้เถอะ แล้วพวกเธอก็ตั้งใจเรียนทำงานเองนะ
เฮ้ยเราทำไม่ทำ
แค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้ได้ไง
เออ
เราไม่ทำ
แล้วทำเพื่อนทำไมอ่ะ ทำไมพวกเธอไม่ทำเอง
ทำเองบ้างสิงานน่ะเห็นไหมอาจารย์สั่งงานตั้งเยอะแยะทำเองบ้างไม่ใช่ว่าใช้เงินแก้ปัญหา
ก็เรามีตังค์อะทำอะไรก็ได้ปะ
มีตังค์คิดว่าจะทำอะไรก็ได้เหรอ
รู้จักพัฒนาตัวเองหน่อยสิ
ไปเลยนะพวกเธอน่ะ ไปทำงานทำการเองเลย ไม่ต้องมาให้เพื่อนทำให้
ไปก็ได้
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอยู่ข้างเธอเสมอ
คิดไปคิดมาก็เหมือนที่พวกมันพูดนะเว้ย
ยังไงวะเราจะทำยังไงดีวะ
หรือว่าเราจะลองทำเองสักตั้งวะ
แบบไหนอะ
พ่อกับแม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดนะเว้ยเราต้องพึ่งตัวเองบ้างอยู่วะ
เออก็จริง แล้วทำยังไงอะ
เราก็แค่ไปลองทำดูมันคงไม่ผิด ลองทำดูสักตั้งไหมวะ
ทำอะไรดีวะ
ก็งานที่อาจารย์สั่งไง
ไปที่ไหนดีอ่ะ
มันจะทำที่ไหน ที่วัดปะ เออเออใช่ใช่ใช่ คะแนนเราน้อยไง
วันไหนดีอ่ะ
ไปวันนี้เลยไหมล่ะ วันนี้เราว่างนะ ไม่มีอะไรแล้ว ไปกันเถอะไปกัน ที่อาจารย์บอก
เออใช่
มาทำอะไรคะ
พอดีพวกหนูว่าจะมาทำความสะอาดช่วยนะคะ
จิตอาสาเหรอ
ใช่ค่ะ มีอะไรพวกหนูช่วยไหมคะ
แล้วคิดยังไงถึงจะมาทำจิตอาสาล่ะ
พอดีว่าหนูอะแบบว่าเพื่อนบอกหนูใช่ไหมคะว่าแบบ หนูอ่ะพึ่งแต่เพื่อนทำอะไรก็แบบว่าใช้แต่เพื่อนใช้ตังค์แก้ปัญหาอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าก็อยากมาทำบุญมาทำความสะอาดมา
อ๋อ มาทำจิตอาสาใช่ไหม
มาทำจิต ใช่
ดีแล้วแหละคิดแบบนั้นน่ะการพึ่งตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าการพึ่งตัวเองเราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองไปในสิ่งที่ดีได้ ละตัวเราเองอ่ะจะอยู่กับเราไปตลอดมันไม่มีใครอยู่กับเราไปได้ตลอดหรอกคิดดีแล้วแหละงั้นช่วยกันทำความสะอาดเสร็จนี้แล้วก็ค่อยไปทำอย่างอื่นเนาะ
การพัฒนาตนเองตามแนวทางพุทธศาสตร์ เป็นการเรียนรู้และการปฏิบัติเพื่อไปสู่ความพอดี หรือการมีดุลยภาพของชีวิตที่มีความสัมพันธ์อันกลมกลืนระหว่างการดำเนินชีวิตของบุคคล กับสภาพแวดล้อมและการมุ่งกระทำตนให้มีความสุขด้วยตนเอง รู้เท่าทันตนเอง เข้าใจตนเอง มากกว่าการพึ่งพาอาศัยคนอื่น จึงเป็นแนวทางการพัฒนาชีวิตที่ยั่งยืน